สวัสดีค่ะ วันนี้ จะไปเก็บเห็ดแต่เช้าดูซิมันจะได้ไหมวันนี้ ลองดูนะคะ มิสเตอร์เรียน bye bye
Bye.
Say hello not bye bye hello
Hello.
morning
Crab.
Morning like that.
Good morning. Happy day to you.
<laughs> อารมณ์ดีวันนี้ อารมณ์ดี นี่วิวทะเลนะคะฝั่งนี้ อันเล็กเดลูกวิว นี่ก็วิวทะเล
Good morning, good morning, how do you do? Good morning, good morning, happy day to you.
โอ้โห Continue to dry. Here not have. Careful. ถนนในหมู่บ้านก็มีวิวทะเลสองฝั่ง ข้างทาง What this car doing?
I don't know what they're going to do. Something.
Oh, they do somehow I think.
Be scaffolding, the scaffolding.
They look, they look in the back that that come.
They're, they're going to put round this house, I think, to do some work or something.
Uh-huh. Yeah. กำลังจะเข้าฟาร์มแล้วนะคะ อืม Oh, the grass very wet.
My boot on that.
Yeah, I forget take my เห็นแล้วเห็นละ มีมีมี อยู่ในหญ้า อ่า หักเลย ไม่เยอะเหมือนวันแรกที่มา วันนี้ไม่เยอะเท่าไหร่ มีไม่เยอะ ตายแล้วน้องนีเอ้ย นี่ เดี๋ยวแฮปะนี่ ดูถุง ถุงวัว วัวมองเราใหญ่เลย ทำอะไรใหญ่คนนี้ประมาณนั้น วัวมองใหญ่เลย ไม่มีแล้ว เสียดายวันนั้นไม่ได้เก็บไปเยอะ ไม่ได้เก็บไปหมด วันนี้ก็ไม่มีเลย พอมีอยู่บ้าง แต่ก็ไม่เยอะ พอมีเหมือนกันแต่ตูม ยังตูมๆอยู่เลย นี่ ยังตูมๆอยู่ เก็บก่อนนะคะ
Like a thing.
ได้ไม่เยอะเลยคราวนี้ได้แค่นี้ แสดงว่ามันขึ้นมาหลงฤดู นะคะ โอเคแล้วชัดเดอดอ โอเค we go อ๋อ <coughs> ได้พอแกงค่ะวันนี้
When there's no wet track.
บอกให้ไปทางลัดไม่ชอบ What the pumping pumping pumping
What?
ดูวิวไปด้วยค่ะ <coughs> ที่ต่างมาออกกำลังกายมาสูดอากาศบริสุทธิ์ตอนเช้าๆจะได้วันนั้นเยอะๆ เก็บไปหมดก็ดี แต่ตอนนี้เก็บไปเอาไปให้ เพื่อนหมดละ เป็นไรรอซีซั่นหน้า สร้างมาสามบ้านเราใส่บ้านหลังนี้จะทำมาบ้านเพิ่ม ต่อเติมบ้านเพิ่ม มาดูกล่องเก็บไม้ กล่องเก็บไม้ If I know they not come again, I will come back again again this time the same day.
You did not leave many behind when you were looking for.
No, believe me now, leave many behind. I I will get another one.
Somebody else gets some, it's only fair.
ว้าว this is ข้างทาง แกะหอนข้างทางเต็มเลย วิวธรรมชาติ ยังคงความธรรมชาติอยู่เยอะที่นี่ ข้างทาง หลังบ้านถึงบ้านแล้ว Mister William say goodbye.
Goodbye.
Not get much mushroom today. โอเค ขอจบไลฟ์ไว้เพียงแค่นี้นะคะ ให้เจอกันโอกาสหน้าค่ะ ให้ดูวิวสวยๆข้างบ้านนะคะ รอบบ้าน หลังจากไปเก็บเห็ดมาไม่มีเห็ด ก็มาดูวิวสวยๆข้างบ้านนะคะ วิวสวยๆเช้าๆตอนเช้าๆ ทางนี้สนามกอล์ฟทางโน้นในเมือง ในเมืองวังกะเร ทางนี้ก็มองออกไปทางทะเล ตะวันชาย โอเคขอจบกับคลิปนี้สวยๆ ตรงวิวนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย